อันนี้คือทางเข้าไปกราบ ไหว้พระแก้วมรกตจ้า คือนักท่องเที่ยวหลายมากๆพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วแบบชื่นชมแบบ ดีใจแทนพี่น้องคนไทยเพิ่นเนาะ นี่เลยนะคะแพรวาก็ได้มีโอกาสเนาะที่จะเข้ามาไหว้พระ หรือมา กราบไหว้พระแก้วมรกตจ้าทุกคนนี่เลย อันนี้คือด้านนอกนะคะ ที่ทางจะเข้าไปเนาะแต่ว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วคือจะไม่ได้ถ่ายภาพค่ะ เพราะว่า ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ นี่เลยคือคนเยอะมากทุกคน เนี่ยเห็นแล้วคือแบบว่าสุดยอดเลย นักท่องเที่ยวนะคะ แพรวาก็ นี่เลยปะ
There are.
พี่น้องเอ้ยน้ำคลายดีขนาดเนาะ อากาศมันร้อนไปเดี๋ยวเราสิเขา EP นี้นะคะ ทุกคนคือเราจะเข้าไปด้านในอุโมงค์วัดพระแก้วน้องรัฐเห็นบ่วัดพระแก้ว เคยเข้าไปหรือยัง
เคยเข้าไปแต่ไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้น
เคยเข้าไปแต่บ่เคยเข้าไปข้างในนะทุกคน เพราะว่า ช่วงนั้น <laughs> เอื้อยพามาแต่เอื้อยบ่ ได้
เขานำ
เออเอื้อยบ่เขานำทุกคนเพราะว่ามันเสียค่าเขาเนาะเสียค่าเขาเนาะทุกคนถ้าชาวต่างชาติน่ะสิเสียคนละ500หรือเปล่าเนาะแต่ว่าก็บ่แน่ใจเนาะไปเดี๋ยวเฮาสิไปกันพี่น้อง ไปแต่มื้อนี้เฮามีสปอนเซอร์ หรือว่ามีผู้สนับสนุนนะทุกคนอยากให้เฮาเข้าไปอ้าวไหว้พระอยู่ด้านในพี่น้องนี่ก็คือเพิ่นลังเข้ามาเป็นแถวเลย อันนี้คือแถวหนึ่งนะทุกคนเนาะอันนี้คือเป็นแถวเลยนะทุกคนหนึ่งขบวน เดี๋ยวแพรวาจะให้ดูอีกขบวนหนึ่งนะทุกคนที่กำลังเดินทางมานู่นเลยพี่น้อง คือแบบว่ายาวเลยยาวเหยียดเลยที่เฮาสิมา เต็มที่พี่น้องมื้อนี้น้องสิเป็นลมหรือบ่แพรวาบ่ฮู้แต่สำหรับแพรวา โอ้ ทุกคน คือทางฝั่งนั้นลายขนาดเลย ของเฮาเขาได้อยู่เนาะ กางเกงเฮาบ่ได้ฟิต น่าสิได้อยู่เอาเงินเฮีย
คือในอะไร
บ่กระเป๋ามันขาด กระเป๋ากางเกงอ๋อเงินเหียอีกเลยพี่น้องเลยเงินเหียออกมาจากกระเป๋ากางเกง
ไปยัง
อันนี้บ่แม่นเงินแต่เป็นยาดมแน่นอน จริงๆด้วยบ่แม่นเงินแต่เป็นยาดม ยาดมเหียพี่น้องเลยสิเป็นลมเป็นแล้งขนาดทั้งเงินทั้งยาดมพี่น้อง ไปเขาเพิ่นบอกว่าห้ามถ่ายภาพพี่น้องพี่น้องเขามาด้านในแล้ว โอ้ขออนุญาตเขาพัดลมสักนิดนึงได้ไหม มันเย็น มันเย็นมาก ทุกคนคือแบบขออนุญาตเถอะขออนุญาตเถอะค่ะ เออ ร้อนมากเลย ฉันไม่ขอความแดง เพื่อไป ทุกคนเมื่อกี้คือแพรวาไปยืนตากพัดลม <laughs> เขามาแล้วบัดนี้เขามาฮอดข้างในแหละโอ้ทุกคน คนมีอยู่หลายร้อยชีวิตนะ ที่มาเที่ยวน่ะ โห หลายแฮง
ถ้ามันบอกเขาย่างไปหอหันแล้วก็ออกเมื่อคืนเขาบอกว่าเสียเงินเขา
เออไป โอ้ทุกคนคุณ ลังเขามาไล่ไล่ พี่น้อง โอ้โหเหยียบเท้ากัน มีแต่เนาะเฮ้ย เนาะมันตอนสอนเด้ อ่อนสอนแทนคนไทยเด้พี่น้องเอ้ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายอะไร เที่ยวหลายมากๆเลยทุกคนพี่นะ นี่นะคะแต่ละหมู่แต่ละคณะนะคะแต่ละทัวร์คือมีทัวร์มาลงหลายขนาดหลายมากๆ
เขาทำยังไงต้นถึงออกมาเป็นแบบนี้
ทุกคน มาเที่ยวตั้งเลิกตั้งไกลมีข้อสงสัยคือพอเข้ามาในวัดพระแก้วเลยน้องรัดเพิ่นสงสัยว่า ยังไง
ทำไมต้นเขาถึงทำแบบนี้ได้
เพิ่นถามเพิ่นสงสัยว่าเป็นหยังต้นมะขามนะทุกคน คือตัดเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเจดีย์เนาะ เขาตัดเพิ่นตัดเป็นต้นเจดีย์ใดแนวใดทุกคนอันนี้คือข้อสงสัยของสาวลาวที่ เขามาเที่ยวในวัดพระแก้วครั้งแรกทุกคน <laughs> แทนที่สิสงสัยอย่างอื่นนะแต่ว่าไปสงสัยต้นมะขามทุกคนว่าเพิ่นตัดใดแนวใดให้มันเป็น เจดีย์เนาะเหมือนกับเจดีย์ทุกคน
อันนี้อันนั้นใช่ไหม
นี่นะคะนี่เลยทุกคนมันเป็นข้อที่สงสัยมากๆพี่น้องแพรวาก็คือกัน นี่นะคะเหมือนเจดีย์เป๊ะเลย โควิดไม่ต้องถามหาแล้วทุกคนคือมันแดดแฮงขนาดโอ้โหคนนี้พี่น้อง สุดยอดค่ะ ทุกคน แพรวายอมรับเลยในความงามของเพิ่นเพิ่นใส่มิด <laughs> นักกว่าข่อยอีกแล้วนี่ <laughs> ข่อยก็ว่าข่อยมิดชิด โอ้ยแดดเที่ยงเพล หรือว่าแดด 12:30 ทุกคน เนี่ย จริงทุกคนข้อสงสัยของน้องรัฐเนาะ คือสงสัยว่า
ทำไมเสือฉัน
เขาตัดต้นมะขามให้มันเป็นรูปทรงเจดีย์ได้ยังไงนะทุกคนคือเข้ามาเที่ยวในวัดพระแก้วแล้วแต่มีข้อสงสัยมากๆว่าคนไทยทำได้ยังไงคือ เขาตัดยังไงให้ต้นมะขามออกมาเป็นรูปทรงรูปร่างหรือว่าสวยงามเหมือนเจดีย์เป๊ะแบบนี้นะคะทุกคนคือ ทำได้ไงไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ อันนี้เราก็คือเจอนักท่องเที่ยวเยอะมากบอกเลยว่าเยอะจริงๆค่ะเยอะมากๆนะคะเยอะจนแบบ นี่นะคะก็จะมีคนแนะนำในการท่องเที่ยวนะคะว่า แต่ละที่แต่ละอะไรมันเป็นยังไงมันมี ที่เป็นที่มายังไงนะคะทุกคนเนาะที่ไปที่มายังไง นี่ค่ะเป็นรอบที่ เท่าไหร่ ที่สองในชีวิตของแพรวานะคะที่แพรวาเข้ามาอยู่ประเทศไทย20 กว่าปีนะทุกคนอันนี้คือเป็นรอบที่สองค่ะ รอบที่สองเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไป คนไทยชมฟรี คนไทยชมฟรีนะคะคนต่างชาติ500 บาทนะคะเราอ่ะเป็นต่างชาตินะคะทุกคนก็คือ นี่เลยเราก็ต้องเสียเงิน500 บาทนะคะแต่ไม่รู้ว่าเราจะเสียที่ไหน เราต้องต่อคิวใช่ไหม500 บาททุกคนโอ้โหพี่น้อง คนละ500 บาทแพรวาขอถามเด้อทุกคนขออนุญาตถามเนาะทุกคนถามโดยความโบฮู้เด้อนี่เด้อ แพรวาขออนุญาตถามเพราะความไม่รู้นะคะว่าคนละ105คนละ500 บาทถามจริงนะคะทุกคนคือมีเยอะมากตอนเนี้ย นี่เลยค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเลย ว่าเยอะขนาดไหนเยอะจริงๆนี่ค่ะ คือเยอะจริงๆนะคะรวมทั้งแพรวาด้วยก็ต้องเสีย500 บาทค่ะ คือบอกเลยว่าเงินเนี่ย จะได้เท่าไหร่นะคะถ้าคิดเป็นยอดเงิน100 คนก็50,000ทุกคนแต่นี้มันเกินกว่า100 คนนะทุกคนมันเกินกว่า100 ท่านเนาะที่เข้ามาเที่ยวอ่ะทุกคน เกินค่ะและไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวและไม่ใช่แค่เวลาตอนเที่ยงครึ่ง แต่ มันคือ ช่วงเวลานี้ที่คนเยอะนะทุกคนแต่ถ้าวันต่อวันล่ะมันจะเยอะขนาดไหนนะคะ วันหนึ่งคนเข้ามาเที่ยวไทยอ่ะตั้งหลายร้อยตั้งหลายพันคนนะคะ นี่เลยค่ะเห็นแล้วแบบ ชื่นใจแทนพี่น้องคนไทยนะคะ บริไทย ทุกคนนั่นนี่คือเป็นเวลาตอนเที่ยงเนาะคนยังหลายขนาดนี้เลยนะพี่น้องของเสาร์ของวันอาทิตย์ที่26เนาะ ค่ะโบแมนตอนเที่ยงคนสิหลายขนาดใดนะคะคือคนแน่นมากเลยทุกคนอันนี้คือแพรวามากับน้องเนาะในข้างในนะคะ ข้างในวัดพระแก้วทุกคนคือแบบ เป็นเวลาเที่ยงค่ะนี่เลย คือนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน นี่เลยเนาะ ชาวต่างชาติสิหลายมากๆเลยเนาะและถ้าเฮาอยากเข้าไปเที่ยวชมข้างในนะเพิ่นจะคิดคนละ500 บาทนะทุกคนคิดเบิ่งว่าสิได้ยอดเงินขนาดใดเห็นแบบนี้แล้วทุกคนแพรว่ารู้สึกแบบว่าดีใจเนาะดีใจแทนพี่น้องคนไทยนะทุกคนที่แบบมีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวหลายมากๆเนาะนี่ อันนี้คือเป็นเวลาตอนเที่ยงนะ ขนาดตอนเที่ยงเนาะทุกคนยังหลายขนาดนี้เลยถ้าบ่แม่นตอนเที่ยงหรือว่าเป็นช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงแลงเนาะทุกคนช่วงเย็นๆน่ะ นักท่องเที่ยวจะหลายขนาดใดพี่น้อง อันนี้คือเป็นเวลา อันนี้นะคะ ทุกคนคือเที่ยง เที่ยง10กว่านาทีเที่ยงประมาณเที่ยง23 นาทีพี่น้อง อันนี้คือเป็นเวลานี่เนาะ สุดยอดเลย คน เพิ่นเข้าไปข้างใน
ตอนนี้มีคนไปต่อ
ไปโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อคิว เพื่อที่จะเอาตั๋วเข้าไปด้านในพี่น้อง ทุกคนอันนี้คือมาสองคนเนาะแค่ว่ารอจ่ายเงินพี่น้อง มาสองคน สองคนค่ะ
สองคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะไป พี่น้องอันนี้ได้แล้วนี่เนาะเอามาสองคน นี่เลยจ้ะพี่น้องนี่ สองคนก็จะประมาณ นี่เลย สองคน1,000 บาทพอดีพี่น้อง คือแพรว่านัดพี่สาวมาอีกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มานะทุกคนเลยแพรว่าก็เลยได้มาแค่สองคนกับน้องรัดเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบ่ได้ทุกคนมันอยู่ไกลนำ <laughs> นี่เลย นี่พี่น้อง <laughs> ได้เข่าแล้วตื่นเต้น ขออนุญาตนั่งก่อน <laughs> นั่งชมความตื่นเต้นก่อน <laughs> พี่น้อง นี่นะคะ มาดู อันนี้คือเราเข้ามาด้านในเนาะ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปค่ะ ทุกคน ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ นี่เลย ไป สายเดี่ยวยังเพิ่นก็บ่ให้ใช้เนาะ
是老米，这边比较好。
ค่ะ เข้าเลยนะคะ ล้างมือด้วยค่ะ เราต้องมีล้างมือด้วย อู้ ทุกคน ตื่นเต้นนะ มีที่ให้เฮาล้างมือนำ ให้ล้างมือทำความสะอาด ทุกคน นี่เลย เพราะว่าเฮามาจากข้างนอกเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮาสัมผัสอีหยังแน่นะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีให้เฮาล้างมือ เอ้ย ตื่นเต้นบ่ บ่ ย่างไปเรื่อยๆ เลย ไป ทุกคน น้องรัดเข้ามาเลย ครั้งแรกเลย ความตื่นเต้น ทุกคน เฮาต้องถอดหมวกบ่บัดนี้ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่หมวกนะคะ โห คือเข้ามาด้านใน อันนี้คือจุดเริ่มแรกนะทุกคน เดี๋ยวแพรวาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่ามีอีหยังแน่นี่ ถ่ายเป็นความทรงจำเลย แพรวาขออนุญาตถ่ายทุกซอกทุกมุมนะคะ ขออนุญาตถ่ายทุกซอกทุกมุมไว้เป็นความทรงจำเนาะ ที่เท่าที่เขาจะให้เราถ่ายได้นะคะ ทุกคน นี่เลย ทุกคนคะ ขออนุญาตค่ะ มีเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ค่ะ มีนักท่องเที่ยวเป็นลม แล้วเจ้าหน้าที่คนไทยอ่ะ คือเขาปฐมพยาบาลค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ คือแพรวาเพิ่งเข้ามา แล้วก็เจอเหตุการณ์นี้เลยนะคะ สดๆ ร้อนๆ คือมีนักท่องเที่ยวเป็นลม แล้วทีเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาช่วยปฐมพยาบาลให้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มันร้อนจัดนะคะ ถึงขั้นมีคนเป็นลม แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยปฐมพยาบาล เอายาดมยาอะไรมาให้ดู แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของไทยอีกคนนึงนะคะ ที่เขาวิ่งไปด้านนอกเมื่อกี้อะค่ะ วิ่งไปเพื่อที่จะตามแพทย์ ตามผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้หรือเปล่า แพรวาก็ไม่รู้ นี่ค่ะ มีเครื่องปฐมพยาบาลมาแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ สุดยอดทุกคน ขอชื่นชมจากหัวใจ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ เอาอุปกรณ์มาแล้ว อันนี้คือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ไม่ใช่คนไทยนะคะ ที่เป็นลมอ่ะ นี่ค่ะ คือเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นผู้หญิงด้วย ตัวเล็กๆ แล้วก็มีแฟนเขา คือมาเที่ยวกับแฟนนะคะ แฟนเขาก็ช่วยพัดให้เนาะ นี่ค่ะโอ้โหอุปกรณ์ครบ โอ้โหสุดยอดขอชื่นชมค่ะ ขอชื่นชมนะคะทุกคนเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมมาก ไม่ต้องห่วงนะคะปลอดภัยไร้อันตราย ปลอดภัยไร้อันตรายค่ะทุกคนมีพร้อม นี่ค่ะ อ่ะน้องรัดถ่ายเลยถ่ายได้ถ่ายวิดีโอได้ข้างนอก เห็น FC น้องแพรวาบอกว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายเฉพาะด้านนอกนะคะ ก็คือตรงที่เราเข้ามานี่ค่ะ เดี๋ยวแพรวาขอถ่ายคลิปให้ดูรอบๆก่อนแล้ว ถึงมาถ่ายรูปนะคะคือทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า น้องพี่ถ่ายได้ตามสบายเลยนะเดี๋ยวเราแยกกันเดิน แล้วคุณมีอะไรคุณก็แชทหาคุณเหนื่อยคุณก็นั่ง มันแชทฟรีได้แค่วิดีโอเฉยงั้นก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเจอกันตรงนี้มีเบอร์ใช่ไหมล่ะก็โทรเอา ทุกคนพอเขามาด้านในก็จะมีที่ให้เฮานั่งเนาะ ที่ให้เฮานั่งเนาะ อันนี้เลยอันนี้คือข้างใน พระราชวังนะคะ คือข้างในวัดพระแก้วนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่า นี่เลย เสีย500เพื่อที่จะมานั่ง กินข้าวอยู่ด้านใน <laughs> อันนี้คือเยอะมากทุกคนเสียคนละ500แต่ว่าหลายขนาดเลยนักท่องเที่ยว โห คือสุดยอดอะ สิหาว่าแพรว่าว่าวเกินจริงนะทุกคน อันนี้คือที่เก็บรองเท้า แพรว่าขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศด้านนอกให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าชม ได้เบิ่งกันก่อนเด้อจ้ะเนาะ อันนี้คือ สั้นล่างสุดเนาะ อันนี้คือสันล่างสุดพี่น้องคนกสิหลายขนาดเลย ในวัดพระแก้วเนาะ แค่ว่าอาจจะมีความตื่นเต้นหลายทุกคนถ่ายภาพอาจจะบ่ค่อยชัดอาจจะบ่ค่อยสวยงามก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเนาะเพราะว่านี่เป็นครั้งที่สองตั้งแต่ที่แพรวาได้เข้ามาอยู่ไทย20 ปีเนาะทุกคนนี่เป็นครั้งที่สองที่สิได้เข้ามา และครั้งแรกๆอ่ะแพรวาอายุยังหน่อยนะทุกคนแพรวาก็จำบ่ได้ว่า มันเปลี่ยนแปลงไปแนวใดแน่นะทุกคนเลยจำบ่ได้เนาะทุกคนแต่ว่ารู้สึกแบบว่า ผมก็นั่งตรงนี้แล้วเนาะ ทุกคนอันนี้ก็คือน้องรัดนะ น้องรัดก็นั่งเหนื่อยมาก น้องรัดบอกว่าไม่ไหวมันร้อน ทางออกไปพระบรมมหาราชวัง ทางออก ทุกคน เดี๋ยวแพรวาขออนุญาตขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะคะ คือกรุณาถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ อันนี้คืออยู่ด้านบนนี่ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนเฝ้าทางขึ้นนะคะ นี่เลย คือเยอะมาก เยอะแบบไม่หวั่นไม่ไหว ไม่รู้จะบอกยังไงว่าเยอะมากนะคะ ทุกคน <laughs> แพรวาก็ได้เข้ามาในวัดพระแก้วแล้วเนาะทุกคน ก็กำลังเตรียมที่จะเข้าไป ขึ้นไปด้านบนเนาะ ไปไหว้พระนั่นเองนะพี่น้อง แต่ก็ขออนุญาตเนาะ มาเช็ดเหื่อก่อนจักหน่อย เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้เข้า บ่แม่นว่าบ่ให้เข้านะทุกคน ต้องขอโทษขออภัย คือเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะ แบบว่าให้เฮาถอดหมวกเนาะทุกคน ถ้าจะขึ้นไปไหว้ด้านบนน่ะเนาะ ด้านในคือต้องถอดหมวกออกก่อนเนาะ แพรวาก็เลยถอดหมวก ก็เลยขออนุญาตมาเช็ดเหื่อก่อนพี่น้อง มันฮ้อนแฮงเนาะ ที่ว่าตอนแรกที่แพรวาเข้ามาเนาะทุกคน ก็สิเห็นนักท่องเที่ยวเนาะ เพิ่นเป็นลม <laughs> เพิ่นเป็นลมล้มทวนทุกคน เพิ่นก็เป็นแม่ญิงนี่แหละเนาะ เป็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมากับแฟนเพิ่นนะทุกคน เพิ่นก็เป็นลม แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่เนาะ คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยทุกคน แบบว่าเพิ่นก็สิปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะนะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปไหว้เนาะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะให้เอาดอกไม้ไหว้ได้หรือบ่ เพราะว่าแพรวาก็ซื้อพวงมาลัยมา ทุกคน คือแพรวาซื้อพวงมาลัยมาหลายทุกคน มาตั้ง 12 พวงเนาะทุกคน บ่ฮู้คือกัน น่าจะไม่ต้องวางก็ได้ เขาก็เอาขึ้นข้างบนเนาะทุกคน ก็บ่ฮู้คือกันนะทุกคนว่าเพิ่นสิให้ไหว้หรือบ่ ไป โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลย โอเคเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ใน EP ต่อไปเด้อจ้าเนาะ EP นี้แพรวาก็ต้องขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนจ้า เดี๋ยวแพรวาจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะคะ